แนะนำบทอัชชัม บทอัชชัมเป็นบทมักกิยะห์มีสิบห้าโองการ ซึ่งสาธยายถึงเรื่องสำคัญสองเรื่อง คือ หนึ่ง เรื่องของมนุษย์และสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงบังเกิดทั้งความดีและความชั่วแนวทางที่ถูกต้องและทางที่ผิด สอง เรื่องการล่วงละเมิดขอบเขตของชนรุ่นก่อนๆอัลลอฮ์ได้ทรงทำลายล้างพวกเขาอย่างราบคาบ บทนี้ได้เริ่มด้วยการสาบานด้วยเจ็ดสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงบังเกิดมาพระองค์ทรงสาบานดวงอาทิตย์และแสงสว่างของมันด้วยดวงจันทร์เมื่อมันโคจรตามหลังดวงอาทิตย์ด้วยเวลากลางวันเมื่อมันขับไล่ความมืดของกลางคืนด้วยแสงสว่างของมัน ด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันปกคลุมจักรวาลด้วยความมืดของมัน แล้วด้วยเดชานุภาพที่ทรงสร้างชั้นฟ้าโดยปราศจากเสา ด้วยแผ่นดินและด้วยชีวิตของมนุษย์ พระองค์ทรงสาบานด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่ามนุษย์จะได้รับความสำเร็จและประสบชัยชนะถ้าเขามีความยำเกรงอัลลอฮ์และเขาได้รับความล้มเหลวและขาดทุนถ้าเขาละเมิดขอบเขตและหยิ่งยโส และพระองค์ทรงกล่าวถึงเรื่องของชาวสมูทกลุ่มชนของนบีซอและห์เมื่อพวกเขาปฏิเสธรอซูลของพวกเขาพวกเขาละเมิดขอบเขตและก่อความเสียหายบนแผ่นดินพวกเขาได้ฆ่าอูฐซึ่งอัลลอฮ์ทรงบังเกิดมันมาจากหินเพื่อเป็นปาฏิหาริย์แก่นบีซอและห์อะลัยฮิสสลามเรื่องความหายนะของพวกเขานี้จะยังคงเป็นบทเรียนแก่ผู้มี วิจารณญาณและเป็นแบบอย่างแก่ทุกผู้ปฏิเสธศรัทธาผู้กระทำความชั่วและผู้ปฏิเสธบรรดารอซูลของอัลลอฮ์ต่อๆไป
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
والشمس وضحاها.
ขอสาบานด้วยดวงอาทิตย์และแสงสว่างของมัน
والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
และด้วยดวงจันทร์เมื่อโคจรตามหลังมัน และด้วยเวลากลางวันเมื่อมันประกายแสง และด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันปกคลุมจักรวาล
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
และด้วยชั้นฟ้าและสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมัน และด้วยแผ่นดินและที่พระองค์ทรงแผ่มัน
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
และด้วยชีวิตที่พระองค์ทรงทำให้มันสมบูรณ์ และพระองค์ทรงดลใจให้มันรู้ทางชั่วและเกิดความยำเกรง
قد أفلح زكاها وقد خاب من دساها.
แน่นอนผู้ขัดเกลาชีวิตย่อมได้รับความสำเร็จ และแน่นอนผู้หมกมุ่นด้วยการทำชั่วย่อมล้มเหลว
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
พวกสมูทได้ปฏิเสธด้วยการละเมิดขอบเขต เมื่อคนเลวทรามที่สุดของพวกเขาได้รีบรุดไปฆ่าอูฐตัวเมีย
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
แล้วรอซูลของอัลลอฮ์จึงกล่าวแก่พวกเขาว่าอย่าทำร้ายอูฐของอัลลอฮ์และอย่าขัดขวางการดื่มของมัน
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
พวกเขาไม่ยอมเชื่อนบีและพวกเขาก็ได้ฆ่ามันดังนั้นพระผู้พิบาลของพวกเขาจึงได้ทำลายล้างพวกเขาเนื่องด้วยความผิดของพวกเขาและพระองค์ทรงลงโทษพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน
ولا يخاف عقباها.
และพระองค์มิทรงหวาดหวั่นต่อบั้นปลายของพวกมัน